นักเรียนทำความเคารพคุณครู สวัสดีค่ะ ก็สำหรับในวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นป หก จะเอาแท็บเล็ตนะคะเข้ามาใช้ในการสรุปบทเรียนซะเป็นส่วนใหญ่ โดยปกติแล้วเวลาเราให้เด็กอ่านหนังสือ แล้วก็ตอบคำถามจากบทเรียนก็ให้ทำในแบบฝึกหัดโดยการเขียนตอบนะคะเอาการทบทวนคำพูดในแต่ละการเขียนนะคะ ไม่ค่อยถึงเลยมายาลา บอกหนุมานเลยไหมว่ามายาลาบอยู่ตรงนั้นตรงนี้บอกไหม บอกไหมคะ ไม่บอกมาชานุทำไง ปรากฏหนุมานทำได้ไหมทำได้เอามาชานุบอกโอเคนี่พ่อเราแล้วจะทำยังไง นี่ก็พ่อนี่ก็ ไม่ใช่แม่ นี่ก็พ่อนี่ก็ คนที่มีบุญคุณเพราะเลี้ยงดู แต่ในวันนี้เลือกที่จะนำแท็บเล็ตเข้ามาเพราะว่า เป็นการเรียนเรื่องศึกมายาลาภซึ่งมีตัวละคร มีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เป็นรามเกียรติ์ที่เด็กๆจะดูว่ามันเข้าถึงยากก็เลยใช้แท็บเล็ตแทน โดยใช้ การเล่นออนไลน์นะคะผ่านเว็บไซต์ขาโหด ดอท ไอ ที นะคะ การต่อสู้ระหว่างคนที่มีสายเลือดเดียวกัน หมายถึงการต่อสู้ระหว่างใครกับใครต้อง ก็เขาก็จะได้โต้ตอบนะคะ โดยใช้แท็บเล็ตอุปกรณ์ของเขานะคะ ในการตอบคำถามท้ายบทเรียนนะคะ ที่เขาได้ไปอ่านมาแล้วได้เรียนไปแล้วนะคะมีความสัมพันธ์กันอย่างไร พ่อลูกพี่น้องปู่หลานลุงหลานตอบ เป็นรายการเป็นรายการเป็นรายการ ไป ก็จิไม่มีใครได้ไงไม่มีใครตอบได้ก็จิก็ยังที่หนึ่ง ใครตอบถูกอ่ะนักเรียน จดไม่ทัน มัจฉานุเป็นลูกของหนุมานกับใคร กับใคร กับใคร ตอบ เป็นรายการเป็นตอบมัจฉานุเป็นลูกครึ่งอะไรกับอะไร และเดอะเบียนะคะเดอะเบียกับ Next Station ตัวละครในภาพด้านซ้ายมื ซ้ายมือคนนี้นางเงือก
โทรไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวใครมั่นใจเรียนตอบถูกยกมือ
ผมเข้าใจแต่กดไม่ทันนะ
เป็นใครคะลูกครึ่ง
ลิงกับปลา
เออ คำว่าสิโรเพศหมายความว่าสิโรเพศ แล้วก็สรุปนะคะเป็นประสบการณ์ของตัวเองผ่าน การวาดภาพนะคะแล้วก็ทำ mind mapping นะคะเพื่อวิเคราะห์บทบาทของตัวละครที่เขาชอบนะคะ เดียวพอเดี๋ยวจะให้มันมีหางเป็นปลา เป็นยักษ์มีทั้งหมดสี่หน้าก็คือสี่พักแปดกรก็แปดมือนะคะ
บอกมานะว่าเขาเป็นคนยังไง
มัจฉาเด่นไหม เด่นไหมเด่นมากเลยค่ะแบบสวยมาก ใช่ไหมในหนังสือนักเรียนก็มีรูป สุดท้ายใครชนะ ลิงชนะเออเป็นยักษ์นะคะนิสัยใจคอก็เป็นยังไงล่ะ ก็ต้องเป็นธรรมดาใช่ไหมคะเอาละค่ะเดี๋ยวครูให้นักเรียนทำวิเคราะห์ตัวละครบทบาทของเราแต่ทำเป็น mind mapping นักเรียนชอบตัวละครใด หนุมานนักเรียนก็วาดรูปหนุมานไว้ตรงกลางแล้วนักเรียนก็ขีดออกไปเลยว่าหนุมานเป็นคนยังไง บทบาทของเขาในเรื่องนี้เป็นยังไงนะคะชอบ นางเงือกชอบนางสุพรรณมัจฉาก็วาดนางสุพรรณมัจฉาชอบมัจฉานุก็วาดมัจฉานุไม่ต้องวาด
การใช้แท็บเล็ตนะคะหรือว่าสื่ออิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ในการจัดการเรียนการสอนก็ทำให้เด็กเนี่ยเขามีความสนใจในบทเรียนมากขึ้น จากเรื่องเดิมๆที่ครูคอยเป็นคนบอกหรืออ่านจากหนังสือแล้วก็ตอบอย่างเดียวพอเขาได้ทำอย่างเงี้ยได้แข่งกับเพื่อนได้เล่นได้อะไรได้จิ้มที่เขาแบบชอบก็จะสนใจในบทเรียนนะคะแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็สนุกสนานกับการเรียนมากขึ้นค่ะ